ไปหลอกเสื้อแดงนะวันวันที่หนึ่งธันวา
คือคุณลุงยังคิดว่าเป็นการวิ่งราวใช่ไหมครับ
ผมไม่รู้คือ
อ่า
ผมมองเท่านั้นผมไม่ได้คิดผมมองเห็นเขาวิ่งราวเขาวิ่งราวคุณบอกไม่ใช่วิ่งราวหรอกพอดีท่านเรื่องของคุณครับ
ครับครับครับ
ผมไม่ได้สนใจผมมองปรากฏการณ์ที่เป็นจริงอะนะ เท่านั้นเองว่ามันคือการวิ่งราวส่วนในคำอธิบายอธิบายได้ตลอดครับยึดอำนาจ เพื่ออะไรเพื่อมาสร้างประชาธิปไตยที่สมบูรณ์ใช่ไหมจอมใช่ไหมเขาไม่ได้ยึดอำนาจครับเขากำลังทำรถแมพ มันแล้วแต่มันจะพูดซึ่งอีกคือการปล้นอำนาจ อันนี้ก็คือว่ายังไม่พร้อมทำใจไม่ได้ คุณไปค้นดูนะ ไม่รู้ประวัติศาสตร์มนุษย์ทั่วโลกมันมีไหมทำใจไม่ได้มีไหมฮะทำใจไม่ได้ก็ต้องเป็นจริงไหม คุณไปดูหนังโบราณเนี่ย ขนาดพ่อตายลูกสาวขึ้นมันก็ต้องขึ้นครับไม่มีทำใจไม่ได้ ยกเว้นว่าอำมาตย์ข้างๆมันอยากจะเป็นแล้วมันก็เอามีดจ่อคอบอกมึงพูดว่าทำใจไม่ได้ และไอ้ตรงนี้ต่างหากครับ จุดหนึ่งอะนะ คุณจะเถียงกันไม่ว่าครับเถียงไปนะ แต่เราต้องอยู่นอกกรอบของมันอย่าไปเล่นตามกฎกติกาคือกูจะล้มมึงอ่ะมึงจะทะเลาะไม่ทะเลาะตั้งใครไม่ตั้งคือไอ้บอร์ดเองผมยังไม่รับเลยมึงจะไปตั้งใคร
อืม
คือเราไปเถียงตรงเปลือก การเป็นกษัตริย์ภูมิพลเนี่ยมันเป็นทรราชมันเป็นไม่ได้อยู่แล้วอ่ะ มึงยิงพี่มึงมึงฆ่านักศึกษามึง รับรองการยึดอำนาจแต่กี่ครั้งมึงทำลายรัฐบาลที่ประชาชนเขาเลือกจบครับมึงเองไม่มีสิทธิ์มึงจะไปตั้งใครก็ไม่มีสิทธิ์ครับ
ครับ แล้วแล้ว
จบ นะ
อ่าคุณลุงบอกว่าเราอย่าไปสู้ในกติกาของมันอย่าไปเล่นในเกมมันแล้วถ้าเกิดแล้วปัญหาคือคนที่ต่อสู้หลายคนก็เล่นในเกมเขานี่จะทำไงครับ
ก็เรื่องของมันไม่ใช่เรื่องของผม
อ๋อไม่วิจารณ์ใช่ไหมครับ
ถ้าคุณอยากจะแพ้ก็เล่นไปที่คุณเอาหัวชนกำแพงเรื่องของคุณคุณสนุก ประเทศจีนถ้าคุณดูหนังกำลังภายในเนี่ย
ครับ
เวลาฆ่าตัวตายเอาหัวชนกำแพงยังไม่จอมเคยเห็นป่ะ เวลาจะฆ่าตัวตายนะ บางทีบอกกั้นใจตายขอโทษโกหกกั้นใจตายไม่มีหรอก ลักษณะแพทย์ว่ากั้นใจตายมันสลบมันจะหายใจเอง ใช่ไหมหรือเอาอะไร จิ๊บหนีบเสื้อมันหนีบจมูกตายไม่มีครับ การกั้นใจตายไม่มีมีอย่างเดียวคือหัวชนกำแพง คุณจะหัวชนกำแพงเรื่องของคุณครับคุณไม่เชื่อว่าสิบล้อชนแล้วจะตายหรือรถไฟทับแล้วจะตายคุณเรื่องของคุณเนี่ยกรรมของศาสตร์ช่วยไม่ได้ คุณเชื่อเรื่องของคุณผมไม่ว่านะ
อืม
ไอ้คนยิวมันก็เชื่อว่าเยอรมันมันไม่ฆ่าหรอกมันฆ่าเรียบเลยนะลูกแก๊สเฮ้ยมันยังไงยิงไม่หมดหรอกคิดดูอย่างโง่ไอ้ห่าเอ้ย ลูกปืนมันพกมาเท่าไหร่ผมไปดูแล้ว มันเอามาสี่ถังนะ แค่ห้าพันนัดพวกเรามีตั้งแปดหมื่นมันยิงง่ายวะใช่ไหม
อืม
ยังไงก็ไม่ตายเสร็จแล้วแม่งหลบแกตายหมดเลย
อืม
คุณเชื่อว่าลูกปืน มันไม่ได้ใช้ลูกปืนมันใช้ลมแก๊สแล้วไอ้คนที่ลมคือพวกคุณเองอะลมกันเอง
แล้วก็ยอมเขาเรียกว่าเหมือนกับยอมเดินเข้าไปให้ลมเองด้วยซ้ำใช่ไหมครับ
เออแล้วจัดระเบียบด้วยนะเออ
อืม
เป็นคนจัดแถวจัดระเบียบลมก็แล้วแต่คุณครับผมไม่ไม่ได้ห้ามแล้วแต่คุณ คือขี้เกียจพูดนะ ไอ้ใครที่คิดว่าเอ้ยไม่รอดก็มาไอ้ใครที่คิดว่ารอดใครที่คิดว่าเอ้ยกูเก่งกูฉลาดมันยังไง แล้วแต่คุณ คือขี้เกียจเถียงสิบปีแล้วคุณยังเถียงกันเรื่องนี้อีกนะผมว่าก็งงนะแสดงว่า
อืม
คุยไม่รู้เรื่องแล้วอ่ะสิบปีตายไปกี่คนครับ แล้วก็มามาหวังพระบรม คือ ผมไม่รู้นะไม่มีความเห็นนะครับ เพราะว่าผมเป็นบุคคลภายนอกผมไม่ได้รู้ลึกซึ้งนะคุณรู้ถึงเจตนารมณ์เก่งชิบหายรู้เจตนารมณ์คนนี่
อืม
มีแต่พระพุทธเจ้าองค์เดียวนะครับเรียกว่านะ
โอ้
พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่รู้
จะทันนะครับ
พระพุทธเจ้าก็อาจจะไม่รู้
เจตนารมณ์
จะทันนะครับ
ก็ได้อ่า
ไม่รู้ผมก็พูดส่งเดชเลยคุณ บางอย่างคุณก็ต้องละเว้นมันอ้างใครวะฮะ
ไม่รู้
ก็ต้องอ้างไปตามเรื่องเชื่อไม่เชื่อ
ไม่ ไม่รู้จะอ้างไงก็ไม่ต้องอ้างก็ได้
อ้าง อาจจะไม่มี
ไม่ใช่เขาเป็นแขกจะรู้เจตนารมณ์คุณได้ยังไง เขาเล่น เฟซบุ๊ก เป็นเหรอเออคุณก็แปลกไว้ถามแปลกๆก็พูดตามกลอนนั่นแหละ
เออ ครับ อืม
แต่เรื่องนี้ผมไม่มีความเห็นผมไม่ใช่คนแถวนั้น
ครับ
จบ
อืม
<laughs> โอเค
แล้วแล้วเรื่องเรื่องอ่ามีการแข่งขันอะไรการขึ้นตำแหน่ง Star Wars ต้องช่วยให้เสียได้ขึ้นอำนาจแล้วฝ่ายขวาจะอ่อนกำลังลงลุงคิดยังไงบ้างครับเพราะว่าทางฝั่งวิทยุใต้ดินเองหลายๆกลุ่มหลายๆหน่วยก็
อืม
เชื่อในเรื่องนี้
ครับ
รวม
ก็เรื่อง
รวมถึงหรือว่าที่อาจารย์สมศักดิ์เจียมแกวิจารณ์มันก็อาจจะเพราะ
เรื่อง
เออ
มีความเชื่อในเรื่องนี้แล้วเอามานำเสนอ
ครับก็อ้างเรื่องอาจารย์สุรชัยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของผม
อืม
ผมก็ไม่เคยฟังผมไม่ใช่ดูถูกผมไม่เคยฟังนะ
อ้าว
ครับ
ผมไม่เหมือนสมศักดิ์ไปนั่งฟังคนนู้นคนนี้ผมไม่เคยฟัง
เอาเขาเก็บข้อมูลมานักประวัติศาสตร์ไง
ก็เก็บเรื่องของเขาผมไม่ฟัง
อ๋อ อาจารย์สมศักดิ์นี่ฟังทุกคนเลยนะ
ฮะ ฟังทุกคนฟังหมด
แล้วก็เรื่องของคุณขอบคุณมากที่ฟังผมไม่เคยฟังไม่ใช่ขอโทษนะครับ ไอ้ผมพูดนี่เป็นเรื่องจริงนะซึ่งผมไม่อยากจะพูดผมไม่เคยฟัง
อืม
เพราะว่าผมไม่มีเวลาผมต้องทำมาหากินครับวันๆนะ
เฮ้ยแต่อาจารย์สมศักดิ์เขาเคยให้เครดิตนะครับว่าคุณลุงสนามหลวงนี่ทำการบ้านดีที่สุดในหมู่วิทยุใต้ดินนะครับ
ผมไม่มีการบ้านผมเรียนจบนานแล้ว บ้าหรือเปล่าว่าการบ้านผมไม่เคยทำการบ้าน นะ
ทำการบ้านกับเมียป่ะครับ
<laughs> ไม่รู้คืออย่างนี้นะครับขอโทษนะครับเราเนี่ยนะ เวลาคุณไปทำอะไรคุณจะต้องมีหลักการมีทฤษฎีคุณต้องเรียนวิชา ผมอาจจะเป็นคนโชคร้ายที่ ก่อนเข้าป่าก็เรียนหลักอะไรลัทธิมักลัทธิมรรค
ครับ
วิพาทวิธีสารพัดอ่านมาเยอะแยะ ตอนเราต้องไปฝึกใช้แรงงานไป ท้องไร่ท้องนา ไปมีจิตใจกรรมกรสากลนะนะไปเข้าป่าในการเป็นทหารไปอยู่ในเขตปฏิบัติการพิเศษห้าปี นะแล้วทีนี้เนี่ย แล้วบังเอิญว่าโชคร้ายมาทำธุรกิจด้วยนะ ผมทำธุรกิจระหว่างประเทศ ผมก็เลยมีความคิดซึ่งเป็นทุนเนี่ยนะเออแล้วผมมาเจอไอ้พวกไอ้พอร์ตไอ้จอมนี่มันก็เป็นแบบเด็กรุ่นใหม่
ครับ
นะ แล้วได้รับความคิดหลายๆอย่างมันสอนผมทำยูทูบยูทูบไอ้หนุ่มเล็กนนใครต่อใครนะ ก็ไม่เป็นไรช่างมันเถอะมันโดนจากไปช่างแม่มัน
เฮ้ย
คือใครต่อใครมันสอนผมหลายๆเรื่องนะ คุณสิงห์เล่าขาวเสียชีวิตไปแล้วนะ เขาก็สอนผมอินเทอร์เน็ตนี่ผมไม่เป็นเลยนะครับ
อืม
เขาสอนผมนั้นผมก็มาเรียนรู้ มันก็เลยประกอบขึ้นมาเป็นอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นผมเป็นองค์ประกอบที่แปลกมาก เป็นคอมมิวนิสต์โคตรจะคอมมิวนิสต์เลยนะแล้วก็เป็นนายทุนระหว่างประเทศ
ครับ
ต้องเดินทางไปเจรจา อะไรกันคงหาไปนู่นไปนี่ แล้วเสร็จแล้วก็ ด้วยความที่ว่าไม่รู้ยังไงคือ อาจจะว่าปากไม่ดีนะครับคือไปด่ากษัตริย์ตรงๆเพราะว่าผมรู้สึกว่าประเทศไทยมันมีกษัตริย์ที่เป็นเผด็จการจบนะซึ่งมันเป็นเรื่องพื้นฐานกอไก่ กองทัพกับตุลาการกับกษัตริย์เป็นเผด็จการครับผมก็พูดแค่นี้ เขาบอกไม่ได้ไม่ได้คุณผิดเขาจะตามจับ ผมก็เคยรู้สึกว่าเฮ้ย เมื่อก่อนคุณฆ่าพวกผมผมให้อภัยตอนนี้คุณจะมาจับผมอีกผมก็หนี เขาเท่านั้นเองครับออกมาเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้น ถามว่าจะ ยังไงนี่ผมก็ตอบได้อย่างนี้ครับว่า ผมก็ใช้หลักการที่มีอยู่ผมถึงได้เชิญอัญเชิญบรรดาสหายทั้งหลายสหาย
อืม
สหายร้อยสิบสองสหายศรัทธาสหายยังบัตร ทุกสหายครับซึ่งผมก็คุยกับทุกสหายนะ ที่มีความคิดความเห็นหรือแม้แต่คนที่ รุ่นใหม่ๆใครต่อใครนะวัยรุ่นอายุสิบแปด สิบเก้าอายุน้อยกว่าลูกผมเยอะ ผมก็คุยก็แลกเปลี่ยนครับแล้วก็พัฒนาเป็นรายการบ้าๆบอๆนะเป็นรายการที่ แปลงเสียงอ่ะเออเป็น
พาโรดี้พาโรดี้
ทุกอย่างครับเราทำให้มันสนุก เพราะเรารู้ว่ามีสาระไหมมีนิดหน่อยผมไม่ต้องการสาระเยอะ คือถึงขั้นนี้เราควรจะรู้แล้วอะนะ
อืม
เราควรจะอย่างน้อยเนี่ยเราควรจะมีขวัญกำลังใจครับไม่ไม่ใช่เท่าไม่ใช่ทุกข์ ผมทำสนุกสนุกเพราะผมต้องการจะเย้ยหยัน
ครับ
ต้องการเย้ยหยันคนที่มันเย้ยหยันเราอะ
อืมอืม
เท่านั้นเองครับ ผมว่าจุดหนึ่งสำคัญนะหัวใจสำคัญก็คือว่า เราไม่กล้าที่จะล้มมันเท่านั้นน่ะ
ครับ
ตอนนี้มันมันคิดจะฆ่าเราทุกวันแล้วเรายังมาเถียงว่ามันคิดยังไงจะตั้งลูกสาวลูกชายมึงไม่ต้องคิดหรอกมึงล้มกูกูก็ล้มมึงจบ
อ๋อ ครับ
มัน
สักครู่นะก็
ตรงไปตรงมา
อาจารย์สมศักดิ์มาทักทายแล้วครับ
เข้ามา คนไม่มีปัญญาก็แบบนี้แหละครับคือไม่รู้จักฟังคนอื่นอันที่จริงคุณสมบัติของคนที่คิดว่าต้องการสู้เพื่อประชาธิปไตยคือต้องรู้จักฟังคนอื่น ถ้าไม่เห็นด้วยก็ต้องสามารถโต้แย้งด้วยเหตุผลไม่ใช่อ้างว่าจะเชื่อแบบนี้
เสียอย่าง
เสียอย่างฮะ
ก็
โดยที่ไม่สามารถดีเฟนต์ความเชื่อของตัวเองได้ด้วยเหตุผลนะครับ
โดยที่ไม่สามารถ
อ่ามาแล้ว
ก็
อ่า
ก็เรื่องของคุณครับไม่เรื่องผม
เจียม เป็นอะไรที่น่าเศร้าที่ขบวนเสื้อแดงใต้ดินมีคนที่อ่อนด้านเหตุผลขนาดนี้เป็นโฆษกโฆษกนะมีโฆษกเสื้อแดงใต้ดินด้วย
เออ อืมโอเค คือผมบอกคุณนะ
ก็พูดถึงลุงสนามหลวงนั่นแหละ
อ้าวลุงลุงสามหลวงเป็นโฆษกเมื่อไหร่ผมยังไม่เคยเลือกเลย
เออ ผมผมไม่ได้เถียงคุณผมเฉยๆคือแล้วแต่คุณ คุณขนาด
เดี๋ยวเดี๋ยวใครเป็นเป็นโฆษกเมื่อไหร่
คุณขนาดว่าไปวิจารณ์คุณขุนทองไฟเย็นผมว่าคุณหมดแล้วนะ คุณขุนทองไฟเย็นเนี่ย
เขาก็วิจารณ์ได้พี่ขุนทองก็เพิ่งบอกว่ารับคำวิจารณ์ได้ลุงไม่ต้องไปเถียงแทนเรื่อง
คือทางก็เอาง่ายๆ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ผมผมไม่ได้เถียงแทนผมว่าคุณจบแล้ว
นี้
เอาง่ายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฟังกันเอาง่ายๆคืออาจารย์สมเจียมบอกว่าคือการที่ต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยต้องรู้จักฟังคนอื่นแต่ว่าเมื่อกี้ที่อาจารย์เอ้ยเมื่อกี้ที่คุณลุงสนามหลวงบอกว่าโอ้ผมไม่ฟังคลิปนู่นคนนู้นคนนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยอ่า
จบเท่านั้นพอ คือถ้าเขาคุยกับผมผมฟังครับ
อ๋อ
คุณชูพงศ์ก็คุยกับผมบ่อยคุณสุนัยก็โทรมาคุย
คือไม่ฟังคลิปแต่ว่าแต่ว่าฟังการคือพูดคุยส่วนตัวใช่ไหมครับ
คุณสุรชัยก็เคยคุยครับส่วนตัวคุยแต่ว่าเรา
อ่า ส่วนตัวคุย
แต่ว่าคนละแนวทางก็ไม่เป็นไร
จะไม่ไปวิจารณ์เขา คุณจะเชียร์เสียหรือคุณจะด่าเสียเรื่องของคุณผมไม่เกี่ยวเพราะว่าผมล้มอย่างเดียวผมก็ชัดเจนคนไม่ฟังผมก็ไม่ต้องฟังคุณจะเชียร์ก็ไม่ต้องฟัง มันก็ธรรมดา คุณสมศักดิ์พูดอะไรผมไม่เคยไปวิจารณ์คุณนะ
อืม
ซึ่งผมก็ถือว่าคุณวิจารณ์ผมก็ฟังเฉยๆเพราะว่า ผมกำลังมาลบคุณกำลังมาตรวจข้อสอบเรื่องของคุณมาคนละอาชีพคุณเป็นครูคุณก็ควรตรวจเห็นใจครับผมเป็นนักธุรกิจผมต้องการผล
อืมอืมอืม
เวลาผมไปทำงานผมต้องการขายให้ได้ในคอมมิชชั่นครับ ถ้าไม่สำเร็จอย่ามาคุยเวลามีเรื่องเคลมผมไป settle ให้หมดผมไปจัดการให้หมด เปิด แอล ซี ต้องเปิดให้ออกนะครับแล้วขึ้นเงินได้ผมถึงจะได้เงิน คนขายต้องได้เงินผมถึงจะได้คอมมิชชั่นนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมไม่ได้ขายลอยๆผมขายสินค้าเป็นลำเรือ เพราะฉะนั้นผมต้องการประสิทธิผล output ผมไม่ได้เน้นว่า ผมไม่ต้องการคนมาคุยกับผมแล้วทำงานไม่ผมไม่เอาจบนะผมหยาบครับนะผมต้องการผลคือต้องการชนะ
ครับ
เถียงแล้วชนะผมไม่เอาผมต้องการชนะจริงๆไม่ต้องเถียงเออผมอาจจะผิด
ซึ่งใครจะมองเห็นแนวทางไม่ตรงกันก็เป็นเรื่องของนั้นนะใช่ไหมเนี่ย
ประชาธิปไตยนะ เขาเชื่อว่าคุณภูมิพลไม่ต้องการให้คุณ วชิรากรมันเป็นแค่ความคิดคุณไปเถียงเป็นเรื่องเป็นราว
ความเชื่อเป็นความคิดความเชื่อ
มัน
อันนี้เดี๋ยว
ของแต่ละคนใช่ไหม
เรื่องของเขา
เดี๋ยว
คุณเชื่ออย่างก็เรื่องของคุณ
เดี๋ยวผมอยากถามคุณลุง
เถียงทำไม
อยากถามคุณลุงสนามหลวงที่ว่าคุณลุงต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยโดยที่สนใจผลผลลัพธ์ก็คือได้บ้านเมืองเป็นประชาธิปไตยใช่ไหมครับ
ไม่สนใจวิธีการใช่ไหม
โดยไม่สนใจ
วิธีการคือว่าในระหว่างนั้นมันมีความเห็นต่างซึ่งเราฟังเฉยๆไม่ต้องไปเถียงกับเขา
อ่าแต่ว่า
เห็นด้วยไม่เห็นด้วยในอีกเรื่องนึง
คุณลุงมีวิธี คุณลุงมีวิธีการของคุณลุงใช่ไหมครับที่จะไปสู่การชนะ
คุณคุณคุณต้องรู้จักฟังถ้าคุณเถียงตลอดใครจะคุยกับคุณ
ก็ฟังไงถึงได้ถึงได้จับประเด็นประเด็นมาเถียงเนี่ย
ใช่ไหม ก็ก็ฟังเฉยๆ ฟังแล้วผมก็ถือว่ามันไม่มีสาระผมก็ปล่อยผมไม่ไปเถียง
เออ
พูดไปสองไพเบี้ยนจึงเสียตำลึงทอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อกี้ยังอ่านจะพูดถึงคำถามไม่จบคือผมอยากทราบว่าเนี่ยที่คุณลุงต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยเพื่ออยากจะได้ผลลัพธ์คือบ้านเมืองเป็นระบอบประชาธิปไตยแต่ว่า
ใช่
คุณลุงไม่ได้สนใจว่าจะใช้วิธีการอะไรในการเอาชนะขอให้ชนะก่อขอให้ชนะแต่ปัญหาคือถ้าเราใช้วิธีการที่ผิดหลักการประชาธิปไตยแล้วเราชนะเราจะได้ความเป็นประชาธิปไตยจริงหรือเปล่า
มันมัน ตรงนี้เนี่ยนะ คุณไม่มีทางชนะตั้งแต่ต้นอยู่แล้วคุณถ้าคุณพูดเรื่องนี้นะเพราะว่าคุณไม่มีความเป็นเอกภาพคุณต้องยอมรับในการศึกสงคราม
ครับ
ฝั่งที่เป็นประชาธิปไตยจริงๆจะไม่มีทางชนะมันเถียงกันทุกวันเอ้ยกูว่าลบนี่กูว่าลบข้างขึ้นกูว่าลบเดือนหงายดีเดือนหงายเห็นชัดนะกูว่าลบเดือนมืดดีมันมองไม่เห็นเราฮะ
อืมอืม
มึงเถียงกันซึ่งมีเหตุผลทั้งคู่มึงต้องฟังฟังมึงไม่ต้องลบครับศัตรูมา
อันนี้มันกลายเป็นต่างคนต่างทำใช่ไหมครับ
มันไม่ใช่คือมันหาข้อสรุปไม่ได้มึงต้องโอเคคือมึงโหวตกูก็ไม่ฟังประชาธิปไตยคืออะไรประชาธิปไตยก็คือว่ากูจะไม่ฟังอันนั้นไม่ใช่ประชาธิปไตยประชาธิปไตยก็คือว่า
เขายังบอกเลยต้องฟังคนอื่นไม่ใช่ไม่ฟัง
ฟังแต่ไม่ใช่ทำตามนะถ้าทำตามจะทำไงไอ้คนต้องบอกว่าลบก็คือว่าตกลงมึงไม่ต้องพักลบทั้ง
อ่า อ๋อ
เดือนมืดเดือนหงายลบหมดกลางวันกลางคืนเอาหมด
อืมอืมอืม
มันจะต้องตัดสินว่ายังไงต้องมีข้อสรุปว่าคุณต้องฟังไม่สรุปเสร็จปุ๊บคุณก็ไปเถียงกันต่อกูว่าอย่างนั้นกูไม่ยอมกูไม่ยอมมันก็คือปกปส คุณต้องยอมรับ ยอมรับมติสมมติว่าเลือกตั้งครั้งนี้ไอ้ทรัมป์ชนะคือชนะครับ ใช่ไหมเหมือนอังกฤษแยกจาก อี ยู ใช่ป่ะ
ครับ
แยกก็แยกแยกก็ชิบหายไม่น่าแยกหรือไม่แยกก็ชิบหายตอนนี้ยุ่งแล้ว
แต่ตอนนี้ทำยังไม่ชนะเลย
สมมุติไง
<laughs> ยังไม่เลือก
คือยังไงมันก็ไม่ชนะผมเชื่อนะ
ครับครับ เออผมก็ว่าไม่ชนะนะ
ไม่ชนะเราก็พูดให้มันดูดีถ้ามันชนะ
เฮ้ยแต่แต่ผมได้ข่าวว่าทางคนเสื้อแดงของฝั่งอเมริกานี่ หลายคนดูจะเลือกทรัมป์นะครับผมดูจาก
เรื่องของเขาครับเขาสิงคโปร์คุณก็ไปตำหนิสิงคโปร์เป็นรัฐตำรวจเขาเลือกอย่างนั้นถ้าเขาไม่เป็นนี้เขาชิบหายแล้วนะ
แนวโน้มนะครับ อืม อืม
อิสราเอลก็รัฐตำรวจจริงไหมเพราะมันประชาชนน้อยแล้วมันถูกรอบข้างมีมาเลเซียอะไรบ้าบออินโดนีเซียคุณคิดว่ามันจะเอาไว้เหรอ ประเทศเล็กนิดนึงถ้ามึงไม่อย่างนั้นมึงจะอยู่ได้ยังไง สิงคโปร์ขอโทษนะครับ ผมไปเยี่ยมเพื่อนแม่งอยู่ตึกสี่ห้าสิบชั้นเนี่ยนะ ทำงานข้างบนพอข้างล่างพักเที่ยงมาลงมากินแล้วก็ไปอยู่ใกล้ๆที่ <laughs> นิดเดียวชีวิตอยู่ตรงนั้นครับถึงเวลาพักผ่อน summer มันก็ไปเที่ยวประเทศอื่นเพราะประเทศมันไม่มีที่จะเที่ยวมันเล็กนิดเดียว แต่เล็กนิดเดียวมันก็พยายามทำทะเลเทียมทำหาแล้วมันรู้มีคือบุ้งเคบินนะนะไปดูพิพิธภัณฑ์แม่งก็เล็กนิดหนึ่งพิพิธภัณฑ์มากี่ปีว่าประเทศมันเพิ่งเกิดไม่มีอะไรฮะ มันก็ยังอยู่ของมันได้เพราะมันจำเป็นอ่ะ อย่าไปวิจารณ์เขาเขาตัดสินก็เรื่องของเขาครับนะเขาเลือกอย่างนั้นเหมือนเกาหลีเหนือคุณไปวิจารณ์ไม่ได้หรอกเพราะว่ามันบังคับแล้วประชาชนมันยอมประชาชนเกาหลีเหนือเนี่ยมันยอมครับเหมือนประชาชนไทยอ่ะ ไปว่าเผด็จการไม่ได้ต้องว่าประชาชนมันยอมจบ มันมันก็เป็นอย่างนั้น นะเพราะฉะนั้นคุณว่าวิธีการ วิธีการตรงนี้นะ คุณสู้มาสิบปีคุณยังไม่ข้อสรุปเลย ประเทศไทยเปลี่ยนแปลงการปกครองสองสี่เจ็ดห้าปีนี้ครบแปดสิบสี่ปีเจ็ดรอบแล้วนะ
อืม
แล้วแล้วเสร็จแล้วคุณได้ข้อสรุปยังไง ผมได้ข้อสรุปว่าผมไม่เอาระบอบนี้เป็นสหรัฐเฮ้ยไม่ได้เป็นสหรัฐเดี๋ยวเกิดประธานาธิบดีมันไม่ดีเป็นแบบมาคอสทำไงมึงก็เลือกแล้วแต่มึงก็ไม่ต้องทำดิก็คุณจะเปลี่ยนนะมึงไม่เห็นด้วยมึงก็อยู่เฉยไปจบ
อืมอืม
ผมไม่ได้ว่าคุณไม่เห็นด้วยเลือกไปครับคุณจะคอยวิจารณ์ด่าผมก็เรื่องของคุณ ประชาชนเขาเลือกครับ แต่เขาชนะเขาอาจจะไปกระทืบคุณก็เลยผมไม่รู้นะคือตอนนี้คุณต้องเลือกข้าง แล้วคุณก็มาคุยครับเอออย่างนั้นอย่างนี้ฮะ จะทำอะไรยังไง ประชาธิปไตยเนี่ยมันข้อที่หนึ่งเลยนะครับ อำนาจเป็นของประชาชนคุณต้องยึดตรงนั้นให้ได้ก่อนถ้าไม่ได้นะคุณมาเถียงกันนี่นะ
ไม่ประโยชน์
จะวนที่เดิมไอ้จอมมึงว่าภูมิพลอยากให้ใครเป็นวะ
โอ้ยผมไม่กล้าพูดหรอก
มันก็เรื่องของมันดิ เออกฎมณเฑียรบาลตะกี้คุณสองคนเถียงกันผมฟังก็ตลกดีเว้ยไอ้พอร์ตว่า
ครับ
ทำยังไงก็ได้ไอ้นี่บอกไม่ได้ซึ่งจริงๆมีปืนเรา
มีปืนทำอะไรก็ได้
เราขอโทษเอามันประหารหมดเลยยังได้เลย
จริงๆคือทำอะไรก็ได้ใช่ไหมครับ ผมก็ว่าแล้วว่าทำอะไรก็ได้จริงๆแหละ
ไม่ใช่พูด พูดให้มันดูดี
ไม่คือคือคือที่ที่ผมแย้งของอาจารย์สมศักดิ์เจียมคือว่าจริงๆการไปคิดว่าพี่ขุนทองเองแนวทางแนวแนวคิดรูปแบบนี้เหมือนกับอาจารย์ชูพงศ์แต่ว่าจริงๆแล้วถ้าถ้าฟังมาตลอดถ้าถ้าคือ
ไม่ใช่ เขาเขาแค่ถามเฉย
เออจริงๆมันเป็นแค่การถามเฉยๆในเรื่องของเอา
ๆเออเหมือนกับที่เราถ้าเกิดเราเอามุม
อ่ะ เหมือนเราถามคำถามแทนสลิ่มเนี่ยไม่ได้แปลว่าเราเชื่ออย่างนั้นไง
เออถ้าเราเอามุมมองสลิ่มมาถามเราก็ไม่ได้เป็นสลิ่มนะเราก็ไม่ได้เชื่อใช่ไหมเออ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 
เออแต่ว่า กลายเป็นว่าคุณคุณไปจัดคนนั้นคนนี้แล้วคุณไม่รับผิดชอบอะไรเงี้ยเพราะผมเคยโดนกระจัดมาสองสามรอบแล้วมันไม่แฟร์ไง
เออเข้าใจเข้าใจ อ่า ก็อยากให้อาจารย์สมศักดิ์ไปลองฟังอีกรอบหนึ่งว่า
เออหรือว่า
อ่าคุณขุนทองเขาถามกันจริงไหมเขาเอออจริงไหมอะไรอย่างเงี้ยเห็นด้วยไหม
หรือว่าหรือว่าถ้าถ้าจะแฟร์หน่อยไอ้ไอ้ที่เคยจัดคนอื่นผิดก็ก็ขอโทษบ้างก็ได้อะไรนะครับเพราะว่าผมจัดอาจารย์ผิดตอนนั้นผมยังขอโทษอาจารย์นะ
อ่าอ่าอ่า ใช่
คุณก็แหม
อ้าวอะไรครับ
ยกเว้นให้เขาหน่อยได้ไหม
ไม่โยกผมมาตรฐานเดียวกันหมดไม่ว่าจะใคร
คุณก็
เขาบอกผมเป็น
ไม่รู้ที่ต่ำที่
ผมเป็นฝ่าย
แม่
สูง
โปรปากันดาทั้งนั้นที่ผมเป็นคนถามเวลาอาจารย์
คุณทำแบบนี้คุณ
เวลาลุงสนามหลวงขัด ผิด
ไม่มีจุดยืน
ผมจะยืนผมมี
เฮ้ย
คุณต้องยกเว้นให้บ้างคือ
ไม่ยกโอ้ผม
เฮ้ยคุณลุง
คบไม่ได้เลยไอ้
มาแปลกนะมา
เออ
จอม
defense สมเจียม
ลุงมา defense ให้สมเจียมอะไรเนี่ยเดี๋ยวผม ฟาดลงแล้วเนี่ยไม่ใช่
คนดูงงเลย
ไม่ใช่ผมรู้สึกว่าคุณไม่ให้ความเป็นธรรมกับเขา
งง นี่ผมทำให้ให้ลุง
แสดงว่าเขาด่าหัวหน้าวงคุณไม่ได้ใช่เปล่า
ด่าได้เขาก็บอกอยู่เขาเพิ่งบอกอยู่ว่ารับคำติชมทุกอย่าง
แน่
เวลาเขาด่าผมคุณชมเวลาเขาด่าหัวหน้าวงคุณคุณไม่ยอม
โอ้นี่เขาเขาเคยจัดผมแบบมั่วๆไงแล้วแล้วเขาไม่เคยรับผิดชอบแล้ว
โอ้แสดงคุณไม่ต้องมาเถียงคุณขุนทอง ไฟเย็นเขามีอิทธิพลกับคุณคุณได้รับผลประโยชน์
ไม่มีไม่มีไม่มีใครจะด่า
แน่นอนอย่าเถียงอย่าเถียง
โอ้ไม่มีไม่มี
ผมดูออก
แม่คุณลุงก็ว่าไป
คือคือเราอยู่ในพื้นที่เราต้องถูกวิจารณ์อยู่แล้วเราไม่ได้มานั่งซีเรียสอะไรเรื่องพวกนี้แต่ว่าอันไหนที่มันไม่เป็น
ครับครับครับ
fact ไม่เป็นความจริงมันมันก็ควรจะ
คือ บางบางครั้งผมต้องขออภัยบรรดา พี่น้องทั้งหลายนะครับว่า
ได้ข่าวว่าคุณจอมโดนสมเจียมจัดว่าเนี่ยเป็นขี้ข้าทักษิณอะไรเปล่าเป็นลูกน้องทักษิณอะไรประมาณ
เออ น่ะ
คือ
นั้น
น่ะ
แล้วก็ขำอยู่